สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียน มาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 คอมพิวเตอร์ Basic บทที่ 3 การทำงานของคอมพิวเตอร์ EP 2 องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายขององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ได้ 2. นักเรียนแยกองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ได้นะคะ 3. นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง เรามาติดตามชมกันเลยนะคะ 1. ฮาร์ดแวร์ 2. ซอฟต์แวร์ 3. บุคลากร 4. ข้อมูลและสารสนเทศ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์หมายถึงส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เช่น ตัวเครื่อง จอภาพ คีย์บอร์ด รวมทั้งอุปกรณ์รอบข้างต่างๆ เช่น เครื่องพิมพ์ สแกนเนอร์ ลำโพง จากรูปภาพนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์นะคะ และก็ยังมีอีกมากมายที่เป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ดูพอสังเขปนะคะ ไหนเรามาดูซิว่าอันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าจอภาพนะคะ มอนิเตอร์มาดูตัวต่อไปสิ เคส เคสคือส่วนไหนของเครื่องคอมพิวเตอร์คือตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเคสนะคะมาดูตัวต่อไปเมาส์ เมาส์เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เมาส์นักเรียนคงรู้จักใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เมาส์ไม่ใช่ปากนะคะ เมาส์ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าหนู ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่อันนี้เป็นเมาส์ในการใช้งานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์นะคะ อุปกรณ์ 1 2 3 4 อย่างนี้ ถ้ามีครบแล้ว เราก็สามารถที่จะทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้เลย แต่ในตัวเครื่องนี้ยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อไป มาดูอุปกรณ์อีก ตัวชื่อว่าอะไรคะ CPU มาดูซิว่าอันนี้คืออะไร การ์ดจอภาพ VGA การ์ดนะคะ ถ้าเราอยากให้ภาพสวย เราต้องมีการ์ดจอ อันนี้คือเมนบอร์ดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญเลย ถ้าไม่มีตัวนี้ การทำงานของคอมพิวเตอร์เราจะทำงานไม่ได้นะคะ 1 2 3ตัวต่อไปแหล่งจ่ายไฟ power supply ค่ะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ คอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องได้เลยนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องนี้นะคะ ในเคสนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนในโอกาสต่อไป ในบทต่อไปนะคะ ให้รู้เป็นเบื้องต้นเฉยๆว่า อะไรที่เรามองเห็นและเราสามารถสัมผัสได้พวกนี้เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์มาดูตัวต่อไปสิคะว่า อันนี้คืออะไร เครื่องพิมพ์ปรินเตอร์นั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วการทำงานคอมพิวเตอร์เราก็จะต้องปริ้นงานออกมานะคะ อุปกรณ์อยู่ด้านนอกด้านข้าง ก็เขาก็จะเรียกว่าฮาร์ดแวร์หมดเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถมองเห็นได้ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ถ้ามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง จะเรียกว่าฮาร์ดแวร์นะคะ ดูตัวต่อไปโมเด็มนะคะ ตัวต่อไปสแกนเนอร์ สแกนเนอร์ก็คือ ตัวที่เราสามารถสแกนภาพเข้าไปสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปจอยสติ๊กตัวนี้เด็กๆคงถนัดเลยแหละ เพราะคงเห็นกันอยู่บ่อยๆ และเล่นกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ CD-ROM CD-ROM ก็คือตัวที่จะต้องนำข้อมูล ไหลออกมาจากเครื่อง DVD CD DVD ROM อยู่ตรงนี้นะคะ ดูตัวต่อไปซิคืออะไร แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์นักเรียนก็คงเคยเห็นใช่ไหมคะ ของพ่อของแม่เราของปู่ย่าตายายมี ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับทางด้านเอกสาร ก็จะต้องมีไฟล์สำรองไว้ที่แฟลชไดรฟ์นะคะ SD card นั่นเองลำโพ ง SD card อันนี้ลำโพงนะคะ อันนี้ Memory Card Memory Card เราก็จะเห็นอยู่ทั่วไปในปัจจุบันนี้นะคะ ใช้สำหรับเก็บภาพต่างๆ มันส่วนใหญ่จะอยู่ในกล้องถ่ายรูปนะคะ อยู่ในอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ในส่วนตรงนี้เอาไม่ ก็เป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะ เรามาดูเรื่องต่อไปเลยนะคะ เรื่องที่สองซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์หมายถึง ชุดคำสั่งที่เขียนขึ้นโดยโปรแกรมเมอร์เพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองนะคะ ซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเรียกว่าซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ระบบนะคะ ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการก็จะต้องประกอบไปด้วย นักเรียนคงเคยเห็นใช่ไหมคะ เวลาเปิดเครื่องขึ้นมานักเรียนจะเห็นระบบปฏิบัติการของนักเรียนเวลาขึ้นมาแล้วนักเรียนจะเห็นคำว่า Windows อะไรก็แล้วแต่รุ่นนะคะ บางคนก็จะเป็น Linux นะคะ Apple อย่างนี้นะคะ มันจะขึ้นมาภาพตอนแรกเลย เวลานักเรียนเปิดเครื่องปุ๊บ รันเครื่องขึ้นมาก็จะเจอกับหน้าตาของซอฟต์แวร์ระบบที่เราใช้กันนั่นเองนะคะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดของฮาร์ดแวร์นั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญถึงจะสามารถลงโปรแกรมให้เราได้นะคะ เราเป็นนักเรียนเป็นผู้ใช้ไม่สามารถที่จะลงโปรแกรมได้เองนะคะ มาดูซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ที่2 Application Software ซอฟต์แวร์ที่ 2 เป็นชุดคำสั่งที่เขียนขึ้น เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆ ตามที่ผู้ใช้ต้องการก็ประกอบไปด้วยโปรแกรมต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ จะมีไอคอนอยู่เยอะแยะมากมาย อันนี้จะเป็นเพียงตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานำเสนอให้นักเรียนดูนะคะ เอาง่ายๆ พูดง่ายๆนะคะ นักเรียนนะ โปรแกรมพวกนี้นักเรียนสามารถที่จะลงโปรแกรมเองได้ ถ้านักเรียนได้เรียนรู้จาก ครูหรือว่าจากผู้เชี่ยวชาญ นักเรียนก็สามารถที่จะลงโปรแกรมได้ง่ายๆเองนะคะ ในแอปต่างๆ เหมือนที่นักเรียนดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันต่างๆ นักเรียนก็สามารถที่จะลงโปรแกรมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Office ที่นักเรียนสามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายเวลาคุณครูสอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Microsoft Word Excel PowerPoint แบบนี้นะคะ นักเรียนจะมองเห็นได้ง่ายๆ แล้วก็จะมีพวก IE Internet พวกอะไรอย่างนี้ เกี่ยวกับไวรัสก็ใช่นะคะ โปรแกรมพวกนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคะ จะแตกต่างกันง่ายนิดเดียวนะคะ ซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยจะเป็น ซอฟต์แวร์ที่มากับเครื่องและก็ติดตั้งมากับเครื่องนะคะ จะมีรุ่นของเขาที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ส่วนโปรแกรมซอฟต์แวร์ประยุกต์นักเรียนสามารถที่จะลงตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ มาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ เรื่องที่ 3 บุคลากร Peopleware บุคลากรจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดถึงประสิทธิภาพถึงความสำเร็จ และความคุ้มค่าในการใช้งานคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถแบ่งบุคลากรตามหน้าที่เกี่ยวข้องตามลักษณะงานได้ 6 ด้านดังนี้นะคะ 1. นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ System Analysis and Designer นักเรียนตรงนี้นะคะ นักเรียนให้รู้ว่าบุคลากรเนี่ย Peopleware เราจะแบ่งออกเป็น 6 ผู้ใช้ด้วยกันนะคะ จะแบ่งการทำงานออกแยกย่อยออกไปเรื่อยๆ ให้นักเรียนให้รู้ว่าเรามีบุคลากรแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะคะประเภทที่ 2 โปรแกรมเมอร์นักโปรแกรมเมอร์นะคะ อันที่ 3 คือผู้ใช้ User 4 ผู้ปฏิบัติการ Operator 5 ผู้บริหารฐานข้อมูล Database Administrator 6 ผู้จัดการระบบนะคะ ทีนี้เรามาดูสิว่า เราอยู่ในส่วนไหนของ ทั้ง 6 ประเภทนี้ นักเรียนจำไว้นะคะ ถ้านักเรียน ยังเป็นนักเรียนของคุณครูช่อฟ้าอยู่ นักเรียนอยู่ในระดับคำว่าผู้ใช้ user นั่นเอง คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารก็เรียกว่า user นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่สามารถเขียนโปรแกรมได้ก็จะเรียกว่านักโปรแกรมเมอร์นะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นวิชาเฉพาะที่นักเรียนจะต้องไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีหรือว่าในสาขาวิชาชีพที่โดยเฉพาะเลยนะคะ นักเรียนถึงจะสามารถที่จะเป็นได้นะคะ ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ถ้านักเรียนอยากเป็นจริงๆ อย่างนักวิเคราะห์ระบบ โปรแกรมเมอร์ ผู้ปฏิบัติการ ผู้บริหารฐานข้อมูล ผู้จัดการระบบ นักเรียนต้องเรียนเก่งๆนะคะ ตอนนี้เป็นได้แค่ผู้ใช้ user นั่นเอง มาดูเรื่องต่อไปเลยนะคะนักเรียน 4. ข้อมูลและ สารสนเทศนะคะ ข้อมูล Data หมายถึงข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ใช้ตัวเลขตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ต่างๆทำความหมายแทนสิ่งเหล่านั้น เช่น คะแนนสอบวิชาภาษาไทยของนักเรียน อายุของพนักงานในบริษัทช่อฟ้าจำกัด ราคาขายของหนังสือในร้านหนังสือดอกหญ้า คำตอบที่ผู้ถูกสำรวจตอบในแบบสอบถาม มาดูสารสนเทศกันนะคะ เปรียบเทียบกันให้ชัดๆเลยนะคะ สารสนเทศ Information หมายถึงข้อมูลสรุปต่างๆที่ได้จากการนำข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ หรือผ่านวิธีการที่ได้กำหนดขึ้น ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลสรุปไปใช้งานหรืออ้างอิงเช่น เกรดเฉลี่ยของวิชาภาษาไทยของนักเรียน อายุเฉลี่ยของพนักงานในบริษัทช่อฟ้าจำกัด ราคาขายสูงสุดของหนังสือในร้านหนังสือดอกหญ้า ข้อสรุปจากการสำรวจคำตอบในแบบสอบถาม นักเรียนสังเกตให้ดีๆนะคะว่า ในข้อมูล Data นี้จะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้ผ่านการประมวลผลเลยนะคะ เป็นข้อมูลที่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคะแนนสอบวิชาภาษาไทยของนักเรียนได้ 5 คะแนนก็เขียน 5 แบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูด้านนี้ สารสนเทศ เกรดเฉลี่ยของวิชาภาษาไทยของนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นคะแนนหลายๆรอบแล้วนำมาคำนวณประมวลผล แล้วออกมาเป็นค่าเฉลี่ยนั่นเอง คือนำข้อมูลของตัวนี้นะคะ แล้วมาทำการวิเคราะห์ ให้ออกมาเป็นสารสนเทศนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างอายุอย่างเงี้ยอายุของพนักงาน อายุของพนักงานก็ใส่ลงไป5 คน 6 15 16 17 18 อย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้วมาเป็นสารสนเทศเราก็จะทำให้เป็นค่าเฉลี่ยของอายุของพนักงานในบริษัทนั้น เราก็จะมาทำการประมวลผลวิเคราะห์ออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นข้อมูลกับสารสนเทศจะต่างกันนิดนึง คือข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์นะคะ แต่ข้อมูลตรงนี้ผ่านการวิเคราะห์เรียบร้อย และสามารถนำไปใช้อ้างอิงได้เลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหานะคะเรามาทดสอบ แบบทดสอบหลังเรียนนะจ๊ะเด็กๆมาดูโจทย์ข้อแรกเลยองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง จับเวลาค่ะ
3, 2, 1, 0.
หมดเวลาค่ะมาดูคำตอบกันเลย มี 4 ประเภทคือฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์บุคลากรข้อมูลและสารสนเทศนั่นเองตอบถูกกันไหมจ๊ะเด็กๆมาทำข้อต่อไปเลยจ้า ฮาร์ดแวร์หมายถึงอะไร จับเวลาค่ะ
3, 2, 1, 0.
หมดเวลาค่ะเด็กๆมาดูคำตอบกันเลยนะจ๊ะ เป็นส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ถูกต้องไหมจ๊ะตอบถูกกันหรือเปล่า ถ้าตอบถูกตบมือให้กับตัวเองเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ซอฟต์แวร์คืออะไร จับเวลา
3, 2, 1, 0.
หมดเวลาค่ะเด็กๆมาดูคำตอบกันเลยนะจ๊ะ โปรแกรมชุดของคำสั่งที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์นั่นเองตอบถูกกันหรือเปล่าจ๊ะ มาดูข้อต่อไปเลยจ้า จากภาพใด เรียกว่าฮาร์ดแวร์สองภาพนี้นะคะจับเวลาค่ะ
3, 2, 1, 0.
หมดเวลาค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพไหนคะมาดูคำตอบเลยนะคะภาพนี้หรือเปล่ามีคนตอบภาพนี้ไหมเอ่ยมาดูคำตอบกันนะ อ้าวไม่ใช่นะคะ อ้าวภาพนี้ถูกต้องค่ะอันนี้คืออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะ หรือที่เขาเรียกว่า CPU นั่นเองมาดูข้อต่อไปเลยนะจ๊ะ ซอฟต์แวร์มีทั้งหมดกี่ชนิด จับเวลา
3, 2, 1, 0.
หมดเวลาค่ะมาดูคำตอบกันเลยนะคะ มี2ชนิด 1 ซอฟต์แวร์ระบบ 2 ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ตอบถูกกันไหมจ๊ะ คุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนได้ ร่วมสนุกกันพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปทำข้อสอบ ท้ายบทเรียนใน Google Form ด้วยนะคะ 10 ข้อ 10 คะแนน เรามาดูเรื่องต่อไปเลยนะคะ รางวัลสำหรับคนขยันนะคะ โปรที่1นักเรียนเขียนองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีกี่ประเภท อะไรบ้างที่ช่องแสดงความคิดเห็นพร้อมลงชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นักเรียนรับรางวัลไปเลยค่ะ 5 ดาวโปรที่ 2 นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ 10 ข้อ 10 คะแนน นักเรียนสามารถสแกน QR Code ทำข้อสอบได้เลยนะคะ ตอนนี้ได้เลยจ้า เด็กๆ ก่อนจากกัน อย่าลืม YouTube ช่อฟ้าปลาร้าสด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปครูช่อฟ้านะคะ วันนี้ครูช่อฟ้าขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะเด็กๆอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย